สวัสดีครับ คณาจารย์ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน และผู้ที่สนใจครับ วันศึกษาศาสตร์ของคณะศึกษาศาสตร์ ในปีนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีรูปแบบที่เปลี่ยนไป เพราะว่าการแพร่กระจายของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สองปีแล้วครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบการจัดงานวันศึกษาศาสตร์ก็คงจะต้องล้อตามหรือปรับตาม ก็คือเป็นรูปแบบที่ออนไลน์แล้วก็ผสมผสาน ออนไซต์ในกิจกรรมเล็กๆ แต่ว่าก็มีการถ่ายทอดออกไป ก็ถ้ายังเป็นอย่างนี้นะครับ วันศึกษาศาสตร์ของคณะ ก็คงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้และปรับตัวนะครับ ผมอยากจะบอกกล่าวถึงวันศึกษาศาสตร์นะครับ ตั้งแต่ท่านคณบดีท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประกรณ์ประจันบานเนี่ยเข้ามาบริหารคณะศึกษาศาสตร์นะครับ วันศึกษาศาสตร์เนี่ยเราก็จะทำให้เป็นวันที่มีความหมาย สรุปได้ว่านะครับ วันศึกษาศาสตร์คือวันที่สมบูรณ์คำว่าสมบูรณ์เนี่ยให้คิดถึงคนนะครับ คนที่มีความสมบูรณ์เนี่ยก็หมายว่าหมายความว่ามีความสมบูรณ์รอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตใจปัญญานะครับ เรื่องของสังคมเรื่องอารมณ์ ถามว่าเกี่ยวข้องกับวันศึกษาศาสตร์อย่างไร วันศึกษาศาสตร์เนี่ยที่เราจัดขึ้นนะครับ ปกติเป็นวันที่ สิบแปด มกราคมสองทุกๆปีนะครับคำว่าสมบูรณ์แรกคือสมบูรณ์ในด้านร่างกายและจิตใจ เราก็จะมีกิจกรรมให้ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน ท่านคณาจารย์ได้ร่วมกันนะครับ ที่จะออกกำลังกาย ที่จะมีการตรวจสุขภาพ ที่มีการฟังสาระในเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพกายในวันนั้นด้วย สมบูรณ์ที่สองเนี่ยเป็นสมบูรณ์ด้านปัญญา หรือด้านความสามารถนะครับ ในเรื่องของเอ่อสมองด้านความคิด กิจกรรมที่สำคัญเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของการประกวดนวัตกรรม การแสดงผลงานของนิสิตของคณาจารย์ที่โดดเด่นรวมทั้งศิษย์เก่าที่มีผลงานและออกไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศ นี่คือสมบูรณ์ด้านปัญญา ส่วนในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมก็จะเป็นความสมบูรณ์อีกด้านหนึ่ง ก็คือว่าท่านคงจะทราบว่าท่านคุณครูพนัสศาสตราจารย์เกียรติคุณดอกเตอร์พนัสหันนาคินเนี่ยท่านเป็นบิดาถือว่าเป็นบิดาแห่งคณะศึกษาศาสตร์นะครับ เป็นผู้ก่อตั้ง ซึ่งทำให้คณะศึกษาศาสตร์นั้นมีรากเหง้ามาตั้งแต่วิทยาลัยการศึกษา แล้วก็มสวนะครับ จนมาถึงมนจนปัจจุบัน เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์พนัสเนี่ยเป็นครู ดังนั้นวันศึกษาศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นวันที่ระลึกถึงพระคุณของท่านนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนได้เรียนรู้นะครับ โดยเฉพาะปีนี้เป็นปีพิเศษที่เราจะเริ่มต้นใช้หน่วยการเรียนคิดถึงครูพนัสเนี่ยเข้าไปบรรจุในรายวิชาความเป็นครูนะครับ เพื่อให้คณาจารย์แล้วก็นิสิตได้เรียนรู้นะครับถึงความเป็นครูของท่าน ประวัติชีวิตของท่านนะครับ ตั้งแต่แรกเข้ามาเรียน ท้ายที่สุดนั้น จะเป็นวันสมบูรณ์ที่ศิษย์เก่านะครับ จะมาแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคณาจารย์นะครับ แล้วเราจะมีกิจกรรมเชิดชูเกียรตินะครับ การมอบโล่รางวัลสำหรับศิษย์เก่าดีเด่นนะครับ อาจารย์ดีเด่น ศิษย์เก่าเกียรติยศนะครับ อาจารย์เกียรติยศ นิสิตปัจจุบันต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงกล่าวได้ว่าวันศึกษาศาสตร์นั้น การจัดงานคือวันแห่งความสมบูรณ์ของทุกส่วนนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าหลายๆรุ่นนะครับ ตั้งแต่วสมสว มน ศิษย์ปัจจุบันนะครับ ทั้งปริญญาตรีโทเอกคณาจารย์นะครับ ผู้มีสนใจทั้งหลายด้วยนะครับ กรณีวันศึกษาศาสตร์นั้นมีความสำคัญและเป็นวันสมบูรณ์ ขอให้ได้เข้ามาร่วมกิจกรรม มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ มาแสดงความชื่นชมกับผู้ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ขอเชิญชวนทั้งในปีนี้และปีต่อไปครับ สวัสดีครับ